ไง กะทิ จะเอาอะไร กะทิขา กะทิ กะทิจะเอาอะไรกับแม่อีกคะ กะทิ เป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้ว กะทิบอก <laughs> บ่พอใจเอาหัวมาฉุย <laughs> เป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้ว นี่กะทิ นี่ลูกนี่ แหม อย่ากวนแม่นะ แม่แค่วางนิดเดียวนี่ทำเป็น ฮะ ทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอ ใช่ไหมลูก <laughs> กะทิ กะทิบอกว่าทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอใช่ไหม <laughs> หนูอยากมานอนนี่เองนะ กะทินะ ไม่ต้องกระดิกหางคือหมาเนี่ย ฮะ กระดิกหางคือหมาเนี่ย เออ นั่นกระดิกหางคือหมานี่เนาะ ฮะ ดูเถอะ ดูเถอะ เออ เป็นหมา มันเป็นควายหรือมันเป็นหมา มันกระดิกหางคือหมาเลย เอาหัวมาชุแม่ทำไม <laughs> เป็นทุกอย่างให้แม่แล้วนี่ลูกเนี่ย <laughs> กะทิบอกว่าเป็นทุกอย่างให้แม่แล้ว โอ้ย นางมานอนอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ก็เป็นทุกอย่างให้แม่อีหลีเด้อ เล่น ขี้เล่น จะเป็นควายแต่ขี้เล่น เอิ้นกะทินี่กระดิกหางคือหมานี่พี่น้อง <laughs> สงสัยลืมไปว่าเจ้าของเป็นควาย <laughs> กะทิ กะทิ กระดิกหางอีกแล้ว หนูนี่เว้ย เอ้ย เนาะเว้ย